ปานกัดมือ No <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาหารไทยที่มาดริดเนี่ยมีหลายร้านนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาร้านหนึ่ง เพราะว่าร้านเนี้ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านที่แบบทำอาหารไทยได้แซ่บมากๆ แซ่บสุดๆ ซึ่งเราชอบมากเลย วันนี้ก็เลยจะพาพี่เต้มาลองกินอาหารไทยนะคะ ดูซิว่าเขาจะชอบหรือเปล่า ไปกันเลย
หลังจากเข้ามาในร้านแล้ว พนักงานจะนำข้าวเกรียบมาเสิร์ฟให้ทันทีเลยค่ะ เพราะร้านอาหารที่สเปนเขาจะเสิร์ฟขนมปังที่เรียกว่าปัน เป็นอาหารจานแรกให้ทานเล่นๆ แต่สำหรับร้านอาหารไทยอย่างเราๆ ก็ต้องเสิร์ฟเป็นข้าวเกรียบแทนค่ะ แล้วในช่วงโควิดแบบนี้ การดูเมนูอาหารเขาแนะนำให้สแกน คิว อาร์ Code แทนนะคะ เพื่อป้องกันการสัมผัสตัวเมนูที่อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อไวรัสได้ค่ะ ส่วนการสั่งอาหารที่สเปน เขาจะแยกเป็นอาหารจานแรกและจานที่สองนะคะ อย่างร้านโยไทยเนี่ย เมนูอาหารจานแรกก็มีทั้งทอดมันทะเล ราคาประมาณ เจ็ดยูโรแปดสิบ ไก่สะเต๊ะ เจ็ดยูโรห้าสิบ และปอเปี๊ยะ หกยูโรแปดสิบ เป็นต้นค่ะ สำหรับธรรมเนียมของคนสเปน เวลาชนแก้วจะพูดคำว่า ซาลุตนะคะ ความหมายก็คือฉลองหรือชนแก้วนั่นเอง ส่วนภาษาสเปนที่เกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารคำอื่นยังมีอะไรอีก ไปฟังพี่เป้กันเลยค่ะ สำหรับคำแรกถ้าเราอยากจะอวยพรให้เขารับประทานอาหารให้อร่อย เราควรจะพูดว่ายังไงดีคะ
Que aproveche. Buen provecho.
ส่วนคำต่อไปคำว่าอาหารค่ะ
Comida. Comida.
แล้วคำว่าจานล่ะคะ
Plato. Plato.
ช้อน
Cuchara. Cuchara.
ส้อม
Tenedor. Tenedor.
มีด
Cuchillo. Cuchillo.
มาถึงคำว่าแก้วน้ำบ้างนะคะ
Vaso. Vaso.
และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกระดาษเช็ดปากนะคะ เขาเรียกว่าอะไร
Servilleta. Servilleta.
เราทราบอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารไปแล้ว ตอนนี้เรามาฟังคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารเช้า อาหารกลางวันและอาหารเย็นบ้าง เริ่มจากอาหารเช้านะคะ
Desayuno, desayuno.
ส่วนอาหารกลางวันนั่นก็คือ
Comida, comida o almuerzo, almuerzo.
ก็มีสองคำให้เลือกใช้นะคะ สะดวกใช้คำไหนก็ใช้คำนั้นเลยค่ะ ต่อไปเป็นอาหารค่ำหรืออาหารเย็นนะคะ
Cena, cena.
ครบอาหารหลักทั้งสามมื้อไปแล้ว ทีนี้มาถึงมื้ออาหารว่างบ้าง เขาเรียกว่าอะไรคะ
Merienda, merienda.
ของหวานหรือขนมหวาน
Postre, postre.
คราวนี้มาถึงการพูดเป็นประโยคบ้างนะคะ อย่างถ้าเราอยากจะสั่งอาหารกับพนักงานเสิร์ฟ เช่น พี่เป้อยากจะสั่งตำผลไม้ จะต้องพูดเป็นภาษาสเปนว่ายังไงคะ
Yo quiero ensalada de frutas. Yo quiero ensalada de frutas.
เมื่อทานอาหารครบเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราอยากจะเรียกพนักงานเสิร์ฟมาจ่ายบิลมาเช็คบิล จะต้องพูดว่ายังไงคะ
¿Me trae la cuenta, por favor? ¿Me trae la cuenta, por favor?
มาถึงคำสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะให้ทิปกับพนักงานเสิร์ฟ เราคำว่าทิปเนี่ยพูดว่ายังไงคะ
Propina, propina.
ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ กับพี่โย
Sí, a ver si
นะคะ เจ้าของร้านแล้วก็เป็น
สวัสดีครับเชฟด้วยเป็นหมดทุกอย่างเด็กเสิร์ฟ
เป็นหมดทุกอย่างอาหารไทยของพี่โยจุดเด่นที่เน้นเลยคือยังไงคะ
ก็ต้องเป็นก็ไทยไทยไม่ถึงกับไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้พี่โยก็เน้นว่ารสชาติต้องเป็นไทยแล้วก็ฝรั่งกินได้
อ่า
แต่ถ้าคนไทยมาก็คือเราจะต้องทำเป็นพวกไทยแท้มาตรฐานจริงๆส่วนมากฝรั่งจะมาแล้วก็ฝรั่งก็จะสั่งพวกเออรสชาติอ่อนๆไม่เผ็ดมากเพราะคนสเปนคนที่นี่จะไม่กินเผ็ดก็ผัดไทยส่วนมากก็จะเป็นผัดไทยผัดไทยนี่ถ้าไม่มีวันไหนไม่มีผัดไทยจะผิดปกติมาก
อ๋อ อ่า
ประมาณสิบจานขึ้นไปผัดไทยจะจะต้องออกตลอด
<laughs> อ๋อ คือขายดี
ขายดีมากถ้ามาอะไรก็โทรหาพี่โยนะ
อืม อืมต้อง
พี่โยอยู่ตรงนี้
ต้องจองก่อนนะคะใช่
ใช่ค่ะต้องโทรมาจองนะคะตามที่โยไทย punto es.
จริงเหรอ
Bienvenido a Yotai, ¿vale? Cuando puedes, nos vemos en aquí su, tu, su casa.
โอเค
Muchas gracias.
Muchas gracias ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันสำหรับใครที่อยากจะมากินอาหารไทยนะคะในมาดริดนะคะ ก็เอ่อเราขอแนะนำร้านนี่นะคะ โยไต โกบิน
Yo, Pedro.
Comida tailandesa ก็คืออาหารไทยนะคะ
อร่อย
อร่อยเป็นไทยแท้
อร่อยมาก
So time to say goodbye เนาะ
Okay, ใช่
ใช่
Bye.
บ๊ายบาย
Bye.